นาที ไปถึงเวลา 21:30
ซื้อเจออะไรอยากซื้อ
3988 และ
ไม้ละ100ลองเคี้ยวจะเคี้ยว
083
ก็ ไก่ตายแล้วได้เยอะแล้ว ทีนี้กินให้หมดก่อน ตอนนี้เราขึ้นมา ที่ตลาดพลีนะครับ จอดรถบนสะพาน ชลมารควิถีนะครับ สะพานพาดผ่านทะเล เดี๋ยวเราจะไปซื้อของในตลาดพลี
สำนักปลัดเทศบาลเมืองชลบุรี
วันนี้ วันเสาร์ครับ
ทราบได้ที่หมายเลข
อาหารเยอะ
038 270 070 ต่อ 1
เข้าตลาดแล้วนะครับตอนนี้ ไปดูของกินในตลาดหน่อย ฝนก็จะตก ตลาดกำลังตั้งนะครับ เพราะตอนนี้เพิ่งจะ
เพิ่งจะ
บ่ายสอง
เพิ่งจะลงเตรียม
บ่ายสองกว่าๆเอง ตลาดเพิ่งจะเริ่มตั้ง
ตลาดเพิ่งเปิด ยัง ของยังไม่เยอะ ยังเต็มเลย กลัวฝนจะตกด้วย นี่ดูของกิน ของ
นี้ไปด้วยกันเอาดีคะ กุ้งกระเทียม
ดูปู
ปูทอด กล่องเนาะ
50 บาท
จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างเท้า
จะรอดไหมเนี่ยฝนน่ะ หมก
ห่อหมกย่างจะเราย่างร้อนแล้วนะครับ
คืออะไรครับ
ห่อหมกย่างครับไปซีครับ
อ๋อ อินทรี อ๋อไข่ต้มหวาน ปูทอด
ปูนิ่มทอดกรอบๆค่ะทานได้ทั้งตัวค่ะ
ปูนิ่มเหรอ
ค่ะปูนิ่มทอดกรอบๆเลย50 บาทเอง
ปูนิ่มทอดอร่อยครับ
เนี่ย
เคี้ยวนิ่มเลยอร่อยจริงๆ
นี่ปูนิ่มเหมือนกันเนาะ
ศาลารวมใจชน ตลาดประมงท่าเรือพลี
มันกินเยอะแยะหมดเลย
และพื้นที่บริเวณใกล้เคียง
ปูดอง
ทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชนที่มาใช้บริการ สอบถามนโยบายเรียกเก็บค่าที่จอดรถที่สถานที่
กุ้งย่าง
0070 ต่อ 191 หรือ
อืม
089 935 3988 และ
นี่ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
083 042 8884 เพื่อดำเนินการต่อไป
อืม หน่อย
จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันครับ
หอยเจียว อืม หอยนางรมหอย เยอะแยะ
ประกาศจากเทศบาลเมืองชลบุรี เนื่องจากในขณะนี้พบว่ามีผู้แอบอ้างเรียก 3988 และ
ไม้ละ100
083 042 8884 เพื่อดำเนินการต่อไป
ลองเคี้ยวจะเคี้ยวไหวป่ะ ลองดู
จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันครับ
ย่าง ราดเลย เป็นปลาเห็ดโคน
หากท่านใดพบการเรียกเก็บค่าที่จอดรถ
ปลา
กรุณาแจ้งทางเทศกิจ
ทอด เย็นๆนะครับเสร็จแล้ว
042 8884 เพื่อดำเนินการต่อไป
โอ้
จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันครับ
นั่นแหละก็ยังไม่มา เหมือนกันนะ โลเหมือนกัน เดี๋ยวเราแกะเขา
หอยแมลงภู่ ปลา อินทรีทอด
เอาให้ก็ให้ไปก่อน
หอยปลาอินทรี ยาวไปโน่นครับ ตลาดกำลังมาเรื่อยๆทำจากปลา เดี๋ยวจะลองไปชิมดูนะ ก็ เป็นพวงแล้ว กิน ไม่รู้จะเอาอะไรไปบ้าง
ปูบ้านสดๆเลยจ้าหอยลายอ้วนตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ หอยลายปลาทูกุ้งทะเลจ้า
อืมประตู อืม อยู่ใกล้บ้านเลย
กระพงทอดกันแล้ว
ว้าวเดี๋ยวประชารัฐได้คนละ2,000เราคนละ2,000เราไปเปิดขายขายของประจำกันดีกว่าแม่ เออเปล่า ถ้าเป็นคนละครึ่งเราใช้เวลา200แต่ว่าประชารัฐมันมีกำหนดให้2 เดือน อยากซื้อแม่งแรกทีเดียวเลย4,000แล้วก็มาเปิดของค้าขายของประจำในบ้าน
ปูนึ่ง ทอด ไปแล้วได้เยอะแล้ว ทีนี้กินให้หมดก่อน ไป เต็มแล้ว
ไม่มีเงินซื้อของไม่มีเงินซื้อมัน ความสุขความเจริญเนี่ย
หยุดมอง
ระวังนะระวัง
ของทะเล เห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมด เพราะกำลังหิวนะ
มันยังพออยู่เนี่ย
จ้า
พอ ส่วนมากก็กินไม่หมด เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบ ครับพอแล้วครับไม่ไหวแล้ว เต็มแล้ว เยอะแล้ววันนี้ พอแล้วเพราะว่า ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอ มีแต่ของที่อยากกินทั้งนั้น วันนี้อยากกินนี้ก่อน เดี๋ยวไป หาโรงแรม วันนี้นอนโรงแรมไปสักวัน นอนกิน <laughs> กินอาหาร <laughs> เอาให้สะใจ ออกจาก ตลาดพลีดอนทรายมาแล้ว เราก็ วิ่งเข้าบางแสนนะครับ ไปบางแสนจะไปดูที่พัก วันนี้นอนเต็นท์คงไม่สะดวกอะ เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ ไปดูจุดกางเต็นท์เขาก่อน แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกนะตอนนี้ จะกินนั่งกินอาหารทะเลในห้องดูมวยด้วย เลาะริมทะเลมาเรื่อยๆนะครับถึงเรือใบแล้วไป จะเป็นจอด ขายสินค้า ทั่วไป ตอนนี้เราวิ่งบนสะพานชลมารควิถีนะครับ วิ่งไปบางแสน เป็นสะพานที่ วิ่งผ่านทะเลนะทำ เป็น ผ่านทะเลยาวพอสมควร ถนนเฉลิมพระเกียรติ
เย็นๆมาแล้ว มาจอดรถนั่งกินอะไรเย็นๆแล้วก็กลับที่พัก ได้บรรยากาศอีกแบบนึง ไม่แน่เดี๋ยวก่อน หาที่พักให้แน่นอน มานั่ง รับลมเย็นๆ แต่ฝนตกนี่สินะ ฝนมันยิ้มยำยิ้มยำอยู่เลยนะ มันตกตลอด ผ่านฉะเชิงเทราก็ ยังหนัก ตรงนี้เป็นเขตในเมืองบางแสนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นอ่างศิลา นี่เราวิ่งไปก็จะไปเข้าบางแสน สะพานชลมาก ขึ้นฝั่งแล้ว ระวัง คันกั้นนูน หมดสะพานแล้วครับ อันนี้ขึ้นถึงฝั่งแล้ว ชลบุรี จบที่วงเวียน
มาแวะจอดพักรถที่แหลมแท่น
นี่เพิ่งจะ4 โมง
ปรากฏว่าเขามีตลาด นัด ตอนเย็นรถบริเวณนี้จะเต็มร้านค้าเต็มไปเลย
นักตกปลาก็เยอะ
คงจอดตรงนี้ไม่ได้
ตกปลาก็ มาเต็มหมด
พวกมานั่งตกปลานั่งพักผ่อน ดื่มอะไรเพลินๆตกปลาไปด้วย
ไอ้ตรงบริเวณแหลมแท่น มีห้องสุขาขึ้นมาอีกห้องนึงนะครับ อยู่ตรงนี้เลยแหลมแท่นนี่เลย โอ้เก่งเลย
นะมีห้องน้ำใกล้ๆแล้วคันนี้ก็5 บาท สะดวกสบายขึ้นแล้วครับคันนี้มันนอนแหลมแท่น